ครับผม <laughs> โอ้น่ากิน อืม
Pink Lady
เลดี้
ไม่มีมีความซ่าเลยนะ
สวยงาม
อืม
อืม
ไม่มีฟองนม
อันนี้เป็นฟองนมครับเนี่ย
ครับเป็นฟองนมครับ
อืม
รสชาติจะทำให้รสชาติเขาละมุนขึ้นครับ
อ
อ๋อ
ื ม
แล้วก็ฟองนมอาจจะดูด กลิ่นของน้ำทับทิมขึ้นมาครับ
อืมอ๋อนี่เป็นน้ำทับทิม
ครับผม
ครับผม
อืมอันนี้เขาต้องกินตอนแบบสาๆนี่เลยก็
อืม
จิ๊บเนาะพี่
กินจิบจิบตอนเย็นครับ
อืม
อืม
ขออนุญาตนะครับ
นี่ยา น่ากินมาก
Pink Lady
เลดี้ครับ นี่
จิ้มละ
ลองยกสิ อืม
อืมหอมอ่ะ
อืม
อืม อืมแม่นเลยอ่ะ มีความละมุนของฟองนมละมุน
อืม